โอเคเอาละครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับช่อง Aunn Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับผมพอดีเมื่อวานผมเห็นอัปเดตมานะครับผมเป็นชุดนอนนะครับชุดนอนไม่ได้นอนหรือเปล่าเป็นเวอร์ชันสองนะครับเออซึ่งค่อนข้างน่ารักเลยนะครับตัวเองก็ได้ลองเปิดมาแล้วนะครับแต่ละอัดคลิปไปแล้วแหละนะครับแต่ว่าผมก็อัดเล่นๆกับเพื่อนนะก็แบบเออก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ผมยังไม่ได้หรอกบอกกันเลยว่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันแต่ว่าของรางวัลในนั้นนะค่อนข้างดีอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับนี่เลยตามรูปเลยเห็นไหมครับ เป็นชุดในกิจกรรมขุมทรัพย์เลเว่นนะครับผมนะเห็นไหมผู้หญิงน่ารักมากเลยเป็นชุดนอนสีขาวครับเออชุดนอนไม่ได้นอนของผู้ชายก็เท่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่ะ เพื่อนๆเข้านี้ก่อนครับเข้าตรงข้างบนขวานะครับเป็นสิทธินะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยครับ นี่จะเห็นคำว่าขุมทรัพย์เลเว่นนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมกดเข้าไปได้เลยเห็นไหมมันจะเป็นตารางรังผึ้งแบบนี้ครับเพื่อนๆ นะครับให้เรากดเนี่ย นะครับถ้าอันแรกเนี่ยมันจะขึ้นสิบปองนะครับแต่ผมกดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมอัดคลิปไว้แล้วเดี๋ยวผมจะหลังจากอธิบายเสร็จเนี่ยจะเปิดอ่า จะมีช่วงคลิปที่ผมได้อัดการเปิดให้ดูแล้วกันนะจะเป็นการเล่นกันในกลุ่มกับเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าผมได้อะไรไปบ้างแล้วตรงนี้นะฮะเห็นด้านขวาไหมครับด้านขวาเนี่ยมันจะให้เราล็อกรางวัลนะสองชิ้นนะครับถ้าเพื่อนยังไม่ได้ทำเนี่ยนะครับเราจะสามารถล็อกได้อันนี้ผมล็อกเป็นกุญแจไว้ นะครับกุญแจแสนทองไว้ปลดล็อกกล่องแสนทองครับอ่าแล้วผมก็ได้มาแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นกล่องสุ่มชิปนะครับชิปม่วงกับชิปทองยังไงก็เพื่อนๆลองเข้าไปเลือกกันละกันว่าอยากได้อะไรนะครับส่วนนี้มันล็อกอยู่แล้วครับว่าเป็นชุดนอน นะครับผมนี่เราไปดูพรีวิวกันละกันนะเต็มๆนะฮะ เห็นไหมของผู้ชายสำหรับผมถือว่าเท่นะผมอยากได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าเติมปองเพิ่มก็จะลองมาสุ่มเพิ่มดูนะครับผมเออน่าสนใจนะเท่ดีนะครับ โอเคนะฮะผมก็สุ่มไปประมาณ ห้าหก โลนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูละกันตามคลิปเลยนะครับของผู้หญิงก็น่ารักนะครับแต่ผมไม่รู้จะให้ดูยังไง มันได้ไหมอะดูของผู้หญิงได้ไหมไม่น่าได้นะครับโอเคแต่ของผู้ชายเท่มากเลยนะครับของผู้หญิงใจคล้ายๆเนี่ยครับที่ผมให้ขึ้นหน้าจออย่างนี้เลยเหมือนเป๊ะเลยตรงปกแน่นอนครับน่ารักนะฮะ ตอนนี้หลายๆคนก็ไปสุ่มมาแล้วนะครับผมเนี่ยถ้าใครอยากได้ก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับถ้าไงลองติดตามคลิปที่ต่อจากนี้แล้วกันนะครับผมโอเคฮะเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ อ่ะเหมือนจะได้เว้ย
อืม
เพื่อชุดนอนแล้วเราก็ไม่นอนไหนขอไปดูก่อนพรีวิวผู้ชายก่อน ปาด มีเกล็ดทองด้วยเป็นยังไงฮะ
อื
แต่ไข่ไม่ค่อยตุงเท่าไหร่
ม
<laughs> เฮ้ยเรียกว่าดูดีกับชุดที่แล้วนะ
คือชุดดูเดทที่แล้วดูดีกว่านะ
ว่ามันเป็นยาวๆมันเหมือนแบบสุลต่านเกินไปอันนี้มันแบบ ดูแมนๆอ่ะ
อันนั้นมันโชว์ซิกแพคไงเจ๊
มันดู
เออนั่นมัน
ลงเนาะ
อันนู้นดีกว่าอันนู้นอันนู้นเขาว่าดูดูสวยกว่านะมันดูแบบว่าดูมีอะไรอ่ะ
สุลต่านอ่ะ อ่ะงั้นไม่กดก็ได้ไม่กดแล้ว
เฮ้ยรู้มันได้ของดีอยู่
ไปโลแรกที่โอ้โหนึกว่าจะไปเลย
กดไปเถอะ
ไป
เฮ้ย
คือกุญแจ
อะไรเนี่ย
อ่าเรามีกล่องแสนทองพอดีอันนี้คุ้มค่าเลย
งานอุ้ยเปิดกล่องหนึ่งแสน
โอ้โหคุ้มจะจัด
ได้มาแสนทองโอเคเลิกเฮ้ย
ได้ชิปทองได้ปะ
กล่องซุ่มกล่องซุ่มเฮ้ย
อุ้ยลุง กล่องชิป
ตึงไปเปล่า
สามอันเลยนะต้องสามอันเลยนะน่ะ
เอาเปิดเลยเหรอให้เปิดงี้เลยเหรอ
สามชิปเลยเหรอ
เฮ้ยจะดีเออชิปทองสามอันก็
ดีไปเปล่าโชคดีไปเปล่าอุ้ยลุงล็อกไว้ตั้งสองกล่องลุงได้สองอันเลยอะ
จะรวยไปเปล่า เอ้าได้ชิปทองจริงด้วย
โอ้โห
หนึ่งทองสองม่วงเอาแล้วโลแรกก็คุ้มแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อืม อันนั้นจะยัง ทำไม
เอาไปขายยังได้เงินเลยนะ
นี่ไง
เนี่ยอันเนี้ยยังยังแพง
เพิ่มสมาธิอะนะ
ใช่
ลองขายดิ
อุ้ย
ลุงลองกดดูเร็ว
แปดหมื่นโอเคอยู่เมื่อคืนได้มาเจ็ดหมื่นได้เช้าได้แปดหมื่นโหวันนี้สองวันนี้รวยว่ะ
ได้อีกแสนหนึ่งลุงอย่ามามโนเป็นสองแสนวันเนี้ย
โอ้โห ถ้ารวมสองสองวันก็สามแสนแล้วเจ๊เมียว
อืมรวยจะจัด
เออ ม่วงเก็บไว้ไม่ต้องขายขายแต่ชิปทอง
โอ้นี่ราคาดีนะ
แล้วก็เก็บไปแล้วเราก็เก็บเงินไว้ไปซื้อของทองในถัดไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็ดเก้าบ้าป่ะเจ็ดเก้าเบอร์โอเคขอตัดราคาพันหนึ่งนะเพื่อนไม่โกรธกันนะ
โอ้โหลุง
อืม
ทำไมไม่เพิ่มเก้าเก้าไปด้วยลุง
ไม่เป็นไร
เพื่อความ
ขายกันแพงแพง
สิริมงคล
ตาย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 อ้าวไหนๆก็กำไรละขออีกสักหน่อยละกัน
<laughs>
โอ้โหแล้วจะไปไหนล่ะ
ลุงสู้สู้
ออกขวาเลยโอ้โหเดี๋ยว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 
อ
โอ้โหืดูมันดิดูมันทวีคูณนี่
ม ตังค์หมดแล้ว
ได้แค่นี้ได้แค่นี้อ่ะสองหกสิบนะโอ้โหแล้วก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วอ่ะ
ชุด
อ๋อมันได้นี่เหรอเปิดหกช่องก็ได้นี่ห้าสิบไม่ได้อยากได้เลยอ่ะไป
สิบห้าช่องได้เลยอะ
ได้กองสีทองงังโง่ๆนิดนึงโอ้เรียบร้อยสองร้อยกระป๋องช่องเดียวเท่าไหร่เนี่ยโหขาดไปเจ็ดปอง
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยแต่โอเคนะคุ้มอ่ะขออนุญาตไปดูกล่องแสนทองก่อนฮะอ้าวอย่าบอกนะนี่ไง
เวป้า
อีอีไหนกุญแจ
รู้สึกเหมือนเจอไอ้อ้ำที่บ้านนี้เลยวะ
นี่ไงว่าแย่จัง
เอาพี่ท็อปอ่ะ
สะเดาะกุญแจเรียบร้อยแสนทองโอ้โหคุ้มว่ะอันนี้คุ้ม
โอ้
อืม
จริง